นี่คือวิธีทำข้าวเหนียวมูนนะครับ อันนี้เป็นน้ำอย่างแน่ก่อน
น้ำกะทิ
น้ำกะทิแล้วดอกอัญชันเจ้าใส่ยังไง
ได้ดอกอัญชัน
ยองให้มันน้ำสีๆแล้วก็เทลงนี่ซื่อบ่
ข้างน้ำเดือดๆเอาถิ่มลงนี่แหละ
อยู่กับยาย
แล้วก็เท้าออก
อ๋อ เอาน้ำเปล่า น้ำเปล่าไปให้มันเดือดแล้วก็ดอกอัญชันถิ่มลง พอตามันอันนั้นก็ตัก อ้าวมันบรรยายเล่าเป็นเล่าเป็นหยังวะ <laughs> มันต้องบรรยายไทยสิเนาะ ค้างน้ำให้เดือดนะครับแล้วก็ดอกอัญชันใส่ สีมันก็จะออกมาเราก็ตักดอกอัญชันทิ้งไป ทีนี้ก็เอาน้ำกะทิมาใส่ นี่ทำข้าวเหนียวมูนดอกอัญชันว่างั้น
ไปหลายเดือนแล้ว
ตอนนี้นะครับก็เคี่ยวไปเรื่อยๆ
เกิดยังมันเกิดยังทำให้
โอ้โห
มันดูขึ้น
ฟดบึ้มบึ้ม
ด้วยจะไม่เอาไปใส่
วันนี้หนูนอนไหนลูก
<laughs> สีสันสวยงามจากธรรมชาติ
ไม่ได้นอนบ้านลุงดำใช่ไหม
ดอกอัญชันก็เอามาจากหน้าบ้านนะครับ อันนี้ก็จะ ทำเป็นข้าวเหนียวมูนกินกับ มะม่วงนะครับ โอ้โหมะม่วงเยอะแยะ กำลังเหิม กำลังเหิม คนไทยเรียกว่าห่าม
กินเยอะเหรอ
บัดนี้ก็จะเอา
กินเยอะเหรอ
น้ำตาลใส่
กินเยอะไหม
น้ำตาลใส่ น้ำตาลคนไทยนะครับ
กินเยอะเหรอ
มิตรผล ใส่เข้าไป ใส่หลายป่ะแม่ เอ้า พอใส่น้ำตาลฟองมันก็เสียเบิด
น้องอิง
มันทำปฏิกิริยาโอ้มะแมน เพราะถ้าน้ำตาลลงน้ำมันก็เศร้าเดือดเนาะ มันก็เลยเศร้าฟด เศร้าเดือดนั่นเอง
คิดถึงปู่เด็ก
สีสันสวยงาม และออดตอด <laughs> ก็ทำไม่ยากนะครับ ถ้าใครไม่มีมะพร้าวก็เอากะทิ สำเร็จรูป
บ่ต้องบรรยายดอกจะไปกินหมดบ้าน
อ้าว ฟดขึ้นมาอีกแล้ว ขึ้นมาอีกแล้ว ปุ๊บปุ๊บปุ๊บทีนี้ก็เอา ข้าวเหนียวลงนะครับ ข้าวเหนียวนี่เราต้องนึ่งก่อนบ่อันนี้นึ่งแล้ว ถ้าเราบ่นึ่ง ได้บ่แม่
แข็งมันแข็ง
มันแข็ง ให้เจ้าเฮ็ดมื้อนั้น
หนึ่งคือกันนั่นน่ะ
ฮะ
อันนั้นก็หนึ่งคือกัน
คือแข็งแต่มื้อนั้น ให้เจ้าต้องเฮ็ดอันนี้โดนๆต้องมาเฮ็ดกระบวนการนี้โดนๆ
ข้าวมันข้าวเย็น ข้าวเย็นคันมันถึกน้ำตาลแล้วมันแข็ง
อ๋อถึงน้ำตาลแล้วมันแข็งว่าซั่น
น้ำตาลใส่ก้อนมัน หลายแล้วมันแข็ง
อ๋อ คันซั้นเราก็อย่าคั่วโดนบ่คันคั่วโดนนี่ก็สิแข็งอีกแม่นบ่แม่
แม่นข้าวน้ำตาลน้ำตาลมันใส่ก่อนแล้วมันแข็งคันใส่หลาย ข้าวแข็ง
น้ำตาลใส่ก่อน
ใส่ก่อนหลายแล้วมันแข็ง
เดี๋ยวใส่ก่อนหลาย ใส่หลายแม่นบ่
ใส่หลาย
เออ
ใส่น้ำตาลหลาย
ใส่น้ำตาลหลายแล้วข้าวมันแข็ง
มันสิแข็งโต
มันเกี่ยวบ่เหรอ ทฤษฎีนี่แม่นบ่น้อ เอ้า เริ่มข้นแล้วตัวนี้แหมโอ้สีงาม มันบ่แม่น ธรรมดาเดะนี่ สีหยังก็สีฟ้าบ่วะ
ทำอะไร จะไปไหน
สีน้ำเงิน
สีดอกอัญชัน
ม่วง สีม่วงม่วง
ดูอะไรเนี่ยดูอะไรทำนี่
สีหยังบุ <laughs> ถ่ายทำ นายถ่ายทำหญ้าอยู่
นี่มัน
ข้าวเหนียวมูนโอ้ยมันฮ้อนเนาะ
หวานไป
ขึ้นเบิ่งเหรอเจ้า เพิ่น
เห็นไหมสีสวยไหม
คุยลูกสาว
โอ้ยมันสิระเบิดดอก
สีสวยไหม
พอแล้วติแม่
ข้าวเหนียวดอกอัญชันข้าวเหนียวมะม่วงดอกอัญชัน
เอ้าเรียบร้อยติ เป็นอันเสร็จพิธี เป็นไง
หวานอยู่
หวานหวานอยู่
ครับ
โอเค วันนี้ก็ปล่อยให้มันเย็น เอาแม่ปิดยังไงไฟคือบุบพับบุบพับบุบพับอยู่
ไปกินข้าวแล้วเหรอลูก
อ๋อบ้านปิดบ่ ควันนี่คือ
โอเคค่ะพรุ่งนี้โทรหาพ่อนะ
ก็จะประมาณนี้นะครับ ใครชอบเข้ม ชอบให้มันมีกลิ่นไหม้ๆแล้วก็ทำให้มันไหม้หน่อยหนึ่ง ก็จะหอมนะครับ แล้วแต่
ทำให้มันไหม้ดอก
ทำให้มันไม่ไหม้ เหมือนข้าวผัดบางคนก็ชอบไม่ไหม้ มีกลิ่นไหม้ โอเคนะครับ ต่อไปก็คงจะไปปอกมะม่วง ก็กินได้เลย เฮ็ดง่ายๆอย่างนี้แหละนะแม่ ข้าวเหนียวมูนดอกอัญชัน โอเคนะครับผม